สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมดดำแอนนาเมาแรงออฟฟี่หมดตัวเข้าโรงพยาบาลบ้าแก้ผ้าในบ่อนเผยเวรกรรมมีจริงอย่าเล่นกับเงินบริจาคกลับมาถูกจับตามองได้รับความสนใจอีกครั้งสำหรับพริตตี้สาวสวยและรวยมากออฟฟี่แม็กซิมที่จู่ๆก็โพสต์ความในใจว่าชีวิตตอนนี้เหมือนกำลังชดใช้กรรมเพื่อนเลิกคบงานหายธุรกิจล้มละลายแฟนหนีห่างบ้านแห่งความฝันผ่อนไปได้สี่สิบเก้าล้านแล้วมาเจอโควิดไปต่อไม่ไหวทำเรื่องฟ้องร้องขอเงินคืนอยู่สุดท้ายเหลือแต่ตัวและลูกพร้อมกับขอโอกาสนับหนึ่งใหม่ซึ่งล่าสุดพิธีกรฝีปากกล้ามดดำกับแอนนาทีวีพูก็เมาท์มอยถึงออฟฟี่แม็กซิมผ่านไลฟ์สดของแอนนาว่าเรื่องมันเป็นอะไรยังไงแต่แอนนาบอกว่าเล่าไม่ได้นะสิมดดำถามว่าหมดเนื้อหมดตัวเหรอแอนนาบอกว่าหมดตัวมดดำถามอีกว่าผู้ชายที่มันติดอะยังไงแอนนาบอกว่าก็แฟนใหม่หล่อตัวสูงตัวใหญ่เป็นเพื่อนกับแฟนคนแรกมดดำถามอีกหมดตัวจริงเหรอแอนนาบอกว่าหมดตัวจริงเขาลือกันว่าติดพนันด้วยอะไรด้วยล่าสุดคือเพื่อนๆออกมาคุยกันอีกด้วยมดดำถามว่ามีคนเล่าให้ฟังว่านางแก้ผ้าในบ่อนจริงป่ะแอนนาตอบว่าก็ไม่แน่ใจแม่แรงมากเลยอะมดดำถามอีกลิ้นมันก็แข็งไปแล้วอะแอนนาบอกว่าลิ้นแข็งมดดำบอกว่ามึงบอกให้มันไปฝังเข็มซะก่อนไม่เหลืออะไรเลยแอนนาบอกว่านางเพิ่งเข้าโรงพยาบาลบ้าไปเองมดดำบอกว่าฮะนางเข้าโรงพยาบาลบ้าแอนนาบอกว่าเออเข้าไปอยู่สักพักหนึ่งแล้วเพิ่งได้ออกมาเนี่ยมดดำถามอีกไอ้บ้าชีวิตคนจะเป็นงั้นหมายถึงนางไปรักษาที่โรงพยาบาลเลยแอนนาบอกว่าอันนี้นางพูดเองนะเลยพูดได้นางทำร้ายตัวเองกรีดตัวเองสรุปเลยก็หมดตัวไม่มีตังค์แล้วบ้านหลังละหนึ่งร้อยล้านจ่ายไปแล้วสี่สิบเก้าล้านไม่มีเงินผ่อนต่อจะหาคนซื้อก็ยากมดดำถามอีกว่าชีวิตยิ่งกว่าละครตอนนั้นมาออกแฉบอกท้องหนรถเมล์ก็ว่าเออเก่งแอนนาเล่าต่อว่าชีวิตนางตอนนางล้มจากกระแสข่าวต่างๆตอนนั้นมีข่าวก็ใช้เงินที่ทดแทนความรู้สึกชื่อเสียงที่หายไปพยายามซื้อนั่นซื้อนี่แต่การซื้อแต่ละอย่างเป็นการซื้อที่ขาดสติสัมปชัญญะเหมือนอย่างรถนางไปวางดาวรถล้านหนึ่งแล้วรถคันนั้น ลัมโบกินีราคาเกือบสิบล้านสุดท้ายไม่ได้ซื้อเงินมัดจำก็สูญไปเลยล้านหนึ่งเวลาใครมาคุยกับนางแล้วเอานั่นเอานี่มาขายนางก็แบบอยากซื้ออยากซื้อเขาบอกว่าเวรกรรมที่รับน้องใครสักคนจนน้องเสียชีวิตมดดำเผยต่อว่าเวรกรรมมีจริงอย่าไปเล่นกับเงินบริจาคเงินทำบุญขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ